ล่ะ Super Armor มี เอาล่ะ จะบุกจากทางไหนก็เข้ามาเลย
ทางเรามีสิบคน คำนวณแล้วก็ต้องจัดการกันคนละหนึ่งหมื่นงั้นเหรอ
จำนวนจะเท่าไหร่ก็ช่างสิ ไม่ใช่พวกหัวกะทิของกองทัพเรือสักหน่อยอะจะไปกลัวทำไมอะจริงมาก
หน่อย แกว่าใครกลัวฟะเดี๋ยวไอ้หัวมอสงี่เง่า
ก็เอาสิฟะไอ้กุ๊กกำเดาพุ่ง
เออเออ เฮ้ยลูฟี่
อ๋อลูฟี่คง
ท่านลูฟี่
ขอรับค่าหัวสี่ร้อยล้านไปละ
ไอ้ต้องฉันไฟ
แต่จะยอมง่ายๆฟ้า
จ้า ฆ่ามันเลย Yeah.
ยายอะไรปะเนี่ย
มันไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ล้มพวกเราไปตั้งเยอะ
เอ้ยตั้งใจหน่อยสิว่าพวกแก
บ้าเอ้ยแค่วูบเดียวโดนเล่นไปครึ่งแล้ว
วูบเดียวล้มไปตั้งห้าหมื่นไอ้หมอนั่นมันทำอะไรฟะ
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เก่งเหมือนกันนี่นะเจ้าหนุ่มหมวกฟาง
เอ๊ะนั่นโจรสลัดหมวกฟางทำอย่างนั้นเหรอหมวกฟางยอดไปเลย
นี่มันฮาคิ
เพิ่งแค่สองปีได้ขนาดนี้เลย
ฮาคิราชันเป็นพรสวรรค์ติดตัวของหมอนั่นจริงๆเลย
ถ้าแค่นี้ทำไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนตัวกัปตันแล้วจริงมาก
ยอดไปเลยท่านลูฟี่
แกชื่อโฮดี้สินะ ฉันคงต้องซัดแกให้ปลิวซะแล้ว แกจะไปเป็นราชาที่ไหนในโลกก็ตามใจแก แต่ราชาโจรสลัด มีคนเดียวก็พอแล้ว